นะโยมนะ โยมไม่ต้องเสียใจ
สุปปาตังสุโห
แผ่นที่แปดครับ
ติตัง
อ่าแผ่นที่แปดโยมแผ่นที่แปด
จะสุเยตังพระมจา
ที่เก้าอยู่ไหน
ริสุป
อ่าแผ่นที่เก้าแผ่นสุดท้าย
เก้าแจกครับให้แผ่นที่เก้ามัน
กายกรรมังวา จากัมมังปทากินังปทากินัง
อ่าพอวางเลิกเสร็จแล้วโยมก็ วางวัตถุมงคลโยม เป็นสร้อยเป็นเพชรนิลจินดาเป็นหยกเป็นทองเป็นแหวนตุ้มหูอะไรที่โยมรักที่โยมชอบที่โยมหวงโยมอธิษฐานวางไว้โยม
กลปัตต เต
อ่าที่ไม่ให้ใส่คือเหรียญนะโยมนะเหรียญหลวงปู่ทั้งหลายนะ เหรียญหลวงปู่ครูบาอาจารย์โยมอย่าไปใส่นะโยมเนอะ เหรียญหลวงปู่ครูบาอาจารย์ห้ามเอาไปใส่หลุมศิลาฤกษ์นะ
อ้าว
ใส่ได้เฉพาะเหรียญบาทเหรียญสตางค์
สาธุ สาธุ
อ่าสุดท้ายสาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ อนุโมทนามิ
สาธุ
ให้มีสติปัญญา
อ้าวสำเร็จสำเร็จ
เกิดชาติไหนให้พบพระพุทธศาสนา ให้มีปัญญา ให้มีปัญญาให้มีปัญญา
ไอ้นี่อย่างมาลงเลย
อาต่อไปใครที่มีเหรียญทุกอย่างโยมนะเว้นเหรียญหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ห้ามเอาไปใส่แท่นศิลาฤกษ์ นะห้ามเอาเหรียญหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายไปใส่ในแท่นศิลาฤกษ์
มึงนั่งสูงแท้ มานั่งข้างล่างเลย
เออเอาแบงค์ใส่เอาเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นหนึ่งใส่เดี๋ยวเขาก็มามาขโมยไปแล้วนะสามสิบล้าน เดี๋ยวตอนเย็นอาจารย์สุชาติจะไปกราบหลวงปู่ศิลาที่วัด จะได้ให้ท่านอธิษฐาน เจ้าภาพทั้งหลายเจ้าภาพสังฆทานเชิญนโยมเชิญไปที่เต็นท์พิธีเลยตรงนี้ร้อน
ครับเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับมาที่เต็นท์พิธีเพื่อถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถาครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ
เอากลับที่เดิมโยมกลับที่เดิมกลับที่เดิมนะกลับที่เดิมมาสิบล้านกลับไปก็สิบล้าน
ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะครับที่ จะได้ถวายเครื่องไทยธรรมปฏิภัณฑ์แด่พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถานะครับ
โยมตั้งจิตอธิษฐานโยมนะตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุล ข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
เรียนเชิญศรัทธาสาธุชนครับกลับยังเก้าอี้รับรองครับเราจะได้ถวาย
มาร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้าง
เครื่องไทยธรรมอภิธรรม
พระอุโบสถสร้างอุโบสถเนาะไม่ใช่พระอุโบสถสร้างอุโบสถในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสติปัญญา
แด่พระสงฆ์พร้อมกันครับ
มีพลานามัยสมบูรณ์นะอธิษฐานสองสิ่งนะโยมเหลือรับประทานนะโยมนะอ่าสาธุสาธุเรียบร้อย เจ้าภาพทั้งหมดไปในศาลาพิธีนะโยมนะ
ครับ ครับลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติศรัทธาสาธุชนที่ร่วมวางศิลาฤกษ์เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสู่เก้าอี้รับรองลำดับต่อไปจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติเป็นตัวแทนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถาที่อาสน์สงฆ์นะครับจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ อ่ะ ทับเวลานะครับขออนุญาตนะครับคุณบอยศิริชัยนะครับคุณแอนอรดี อยู่ในพิธีหรือยัง คุณบอยถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณรองเจ้าคณะจังหวัดครับ ครับครอบครัวของคุณบอยศิริชัยได้ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับแล้วก็ขออนุญาต ครับ